กรอบกระจกพวกอะไรนี้จะแพงเลยครับ
ครับ
สองสามแสนขึ้นถึงห้าแสนครับ
อ๋อกรอบกระจกคือแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับอ่า
อ๋อผมก็ตอนแรกผมยังไม่เข้าใจ
ครับ
เอ๊ะกรอบอ๋ออยู่ในกรอบ
อ่าอยู่ในกรอบเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ
ครับ
ครับเป็นสามขวัญเหมือนกัน
คือท่านแกะสิงแล้วก็ฉลุฉลุแต่ให้มีกรอบอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ โอ้ถ้านิยมต้องเป็นกรอบกระจกอย่างนี้แพงสุด
ใช่ครับกรอบกระจกอ่าใช่ครับ
แต่ก็มาว่ากันที่ความสวยความสมบูรณ์อีกทีนึงนะฮะเนี่ย
ใช่ครับจบที่ความสวยอย่างเดียวครับ
โอ้โหเป็นรอยรอยลานก็คลาสสิกนะครับ
ครับ
ดูอันนี้ลานจนแบบเป็นลายเหมือนลายเสือเลยอะ
ครับ ครับ
เอออันนี้นี่ไม่เคยเห็นผมผมเพิ่งเคยเห็นกรอบกระจกครั้งแรกเลยครับ
อ๋อครับ ครับ ส่วนใหญ่หายากครับไม่ค่อยเจอ
อืมสองขวัญเคยเจอสามขวัญเคยเจอแต่กรอบกระจกผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนี่ย
อ๋อครับอ่าใช่ครับทำน้อยครับ
เนี่ยความคลาสสิกคือได้แบบเลี่ยมแบบโบราณโบราณมาแล้วก็เลี่ยมทับไปเลย
ครับ ใช่ครับ
พี่ๆที่เล่นเครื่องรางนี่ชอบความแบบเดิมๆนะ
ครับใช่ครับ
มาแบบไหนต้องรักษาให้มันอยู่แบบนั้นใช่ไหมพี่
ต้องต้องใช่ครับจะไม่แกะออกไม่อะไรออกครับ แกะออกนั่นหมายถึงว่าเราไม่รู้ต้นมอต้นต้นทางมาว่า มันวิธีใช้กันยังไง
อ่า
ทำไมข้างบนยังสวยข้างล่างข้างซ้ายข้างขวาทำไมสึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ
อ่า
โอ้โหสวยครับสิ่งหลวงพ่อเดิม
ครับ
ราคาหลักหลายแสน
ครับ